ครับวันนี้รายการค่ำไหนนอนนั่นได้เดินทางในช่วงของเดือนกรกฎาคมหลายคนก็ต้องเอ่อพูดถึงเลยว่าเอ๊ะเดือนกรกฎาคมเราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนดีเราจะไปทำอะไรนะแล้วก็จังหวัดไหนที่เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวมาวันนี้ผมแนะนำอีกที่หนึ่งเลยหลายคนอาจจะ บอกว่างานเดือนกรกฎาคมต้องไปงาน เข้าพรรษาเข้าพรรษามีอะไรอ่ะมีเรื่องของการแห่เทียนเข้าพรรษาแล้วการแห่เทียนเข้าพรรษาที่ยิ่งใหญ่และมีหลายที่อย่างเช่นอุบลราชธานีนะครับก็เป็นแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่หลายปีมากเลยแล้วก็ยังมี แห่เรือทางน้ำที่อยุธยาที่อำเภอผักไห่แล้วหลายๆจุดแล้ววันนี้ผมแนะนำอีกที่หนึ่ง เป็นที่ที่หลายคนบอกอ้าว ก่อนจะไปอุบลมันก็ต้องผ่านทางนี้อยู่แล้วอ่ะทำไมไม่แวะเที่ยวที่นี่ก่อนที่นี่มีอะไรดีขนาดไหนเราต้องไปรู้จักกับเจ้าของพื้นที่กันก่อนเลยซึ่งเป็นตัวแทนของท่านนายกเทศบาลตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาท่านคือ ปลัด นะของตำบลเทศบาลโชคชัยครับไปทักทายครับสวัสดีครับท่านปลัดครับ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
ครับ
ดรประสพัฒน์โชธนภูรินันท์นะครับปลัดเทศบาลตำบลโชคชัย
ครับ
นะครับวันนี้ก็ในนามตัวแทนของท่านนายกลลิพัฒน์พุทธิศาสตร์
อืม
นายกเทศมนตรีตำบลโชคชัยนะครับก็จะมาขอ
ครับ
ประชาสัมพันธ์
อ่า
เชิญชวนเที่ยวชมงานนะครับจริงๆแล้วมันเป็นโครงการส่งเสริมประติมากรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น
อ่ะ ครับ
นะครับคำว่าประติมากรรมก็คือการ ปั้นแต่งหรือการแกะสลักอะไรต่างๆ
อืม
พวกนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคืองานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาโดยโดยทั่วๆไปของภาษาชาวบ้าน
อ่า คือชาวพุทธก็ต้องมาแห่เทียนเข้าพรรษาต้องมีการแห่เทียนถวายเทียนให้กับวัดต่างๆอ่า
ใช่ ใช่ ใช่ครับ แต่การดำเนินโครงการที่เราจะเบิกจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ชื่ออีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ประมาณนี้นะครับ
ครับอืม
ก็จริงๆแล้วนะครับในช่วงก่อนก่อนเข้าพรรษา
ครับ
สองวันนะครับทางทางเทศบาลเราก็จะจัด ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาแบบนี้แหละ
อืม
นะครับซึ่ง ณตรงเนี้ยในในพื้นที่ของเทศบาลเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าวัด นะครับ
ก็แต่วัดจริงๆมันเยอะกว่านี้ใช่ไหม
วัด
ในในในเขตในวัดประมาณ
เยอะเยอะครับเยอะครับในส่วนอำเภอ
ประมาณเท่าไหร่เยอะแต่วัดที่เข้ากันมาร่วมของขบวนแห่เนี่ยประมาณห้าวัดที่ส่งประกวด
ห้าวัด ใช่ครับใช่ครับห้าวัดก็จะมี
อ่า
ตรงเนี้ยณตรงนี้คือคือวัดใหม่
ครับ
สระปทุม
วัดใหม่สระปทุม
ครับในถัดไปนี่ก็จะเป็นวัดนอก
ไม่ผมผมได้ข่าวว่าวัดใหม่สระปทุมนี่ได้รางวัลเพียบเลยเนี่ย
วัดใหม่สระปทุมนี่จะเป็นเจ้าของแชมป์ติดต่อกันสิบหกปีเลยนะครับ
โหสิบหกปี
สิบหกปีครับ
เดี๋ยวปีนี้จะมีใครโค่นแชมป์ได้ยังไม่รู้นะเดี๋ยวต้องดูการประกวดกันอืม
อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่ะ
วัดใหม่เนี่ยจะสิบหกปีแล้วก็ อีกอีกวัดหนึ่งในวัดนอกนะฮะวัดนอก
ก็เป็นวัดนอกก็คือชื่อวัดนอกเลยใช่ไหม
ครับที่วัดนอกเลย
และมีและอีกสามวัดวัดอะไรอีกนะครับ
อีกสามวัดก็จะมีวัดบิง
วัดบิง
วัดศรีพุทธารามวัดใน
วัดสิบอ่าวัด
แล้วก็วัดโบสถ์คงคาล้อม
คือคือวัดวัดวัดนอกนี่เต็มเต็มชื่อเต็มเต็มอ่ะ เขาเขาเรียกมีมีชื่อไหมก็คือชื่อวัดนอกเลย
มัน ชื่อวัดนอกนี่
อ่าแต่วัดในอ่ะวัดในเป็นมีชื่อ
<laughs> วัดในวัดวัดศรีพุทธาราม
วัดศรีพุทธารามอ๋อแต่แต่วัดนอกนี่คือชื่อวัดนอกเลยอ๋อแล้วก็
ครับวัดศรีพุทธาราม วัดนอกนะครับแล้วก็วัดบิง
อ่า
วัดโบสถ์คงคาล้อม
แล้วก็วัดโบสถ์คงคาล้อม
ครับ
อ่าก็คือห้าวัด
ห้าวัด
ที่จะประกวดกันแล้วเอางี้ผมถามท่านประหลัดนี้แต่ละปีงานเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
ใช่ครับ แต่ละปีในงานยิ่งใหญ่คนเยอะมาก
อืม
นะครับมันจะมีห่วงที่ โควิดนั่นแหละที่มันจะผ่อนผ่อนลงหน่อย
ครับ
นะในช่วงโควิดก็จะไม่มีนะครับพอนี้หลังจากโควิดมาแล้วก็โอเคยิ่งใหญ่ตระการตาเลยเพราะว่ามันหยุดมาหลายปีแล้วเนาะ
อ๋อ
มัน คือชาวบ้านก็ ต้องการที่จะดำเนินการในตรงนี้ นะครับก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือ
อืม ครับ
ร่วมกันเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยการนำขบวนต้นเทียนเอ่ยการ สร้างต้นเทียนไปเนี่ย เงินใช้เป็นเงินเป็นล้านนะครับ
แต่แต่แล้ว แบบแต่ละเนี่ยเป็นล้านใช่ไหม
ครับเป็นล้านนะครับ
เอาแล้วอย่างอย่างวัดเนี่ยเขาเขาได้เอ่อเรื่องของงบประมาณยังไง
แต่ละขบวนเนี่ย ก็ งบประมาณนี่ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ไปเรี่ยราย
อ่า
นะครับเดินเรี่ยรายตามอ่าบ้านนอกบ้านทั่วๆไปอ่าเดินเรี่ยราย
ชาวบ้านบ้านโน้นบ้านนี้ห้าบาทสิบบาทมันก็ได้จำนวนเยอะมาอ่า
ใช่ได้หรือบางทีก็ขายของบ้างนะครับทำขนมตาลขายผัดหมี่ขายอะไรเงี้ย
อืม อ่าเป็นเหมือนวิถีชาวบ้านในนี้แล้วก็เอาเงินมาร่วมนี้
อ่าก็เป็นเป็นเป็นส่วนสมทบเข้ามา ครับในส่วนหนึ่งก็ก็จะเป็นเงินรางวัลจากเทศบาลเรา
อ่า อ่า
นะครับเป็นเงินรางวัลก็จะได้รางวัลทุกวัดนั่นแหละนะครับพูดถึงห้าวัดก็ได้รางวัลทั้งห้าวัด
อ่า แต่ก็แล้วแต่ว่าวันไหนที่จะได้ที่หนึ่งก็อาจจะได้เยอะหน่อยแค่นั้นเอง
แต่ว่า อ่าใช่ครับวัดไหนก็จะได้ประเภทไหนก็ว่าไปอีกทีหนึ่ง
อ่า
นะครับ
แล้วก็พอได้ข่าวว่าการที่จะประกวดกันที่อำเภอโชคชัยก่อนโดยเทศบาลเนี่ยเป็นผู้จัดงาน
ใช่ครับ
พอจัดงานเสร็จปุ๊บห้าวัดที่มาประกวดแล้วก็ทั้งห้าวัดเลยไหมที่จะต้องส่งไปที่จังหวัดหรือว่าแค่เฉพาะคนที่ประกวดได้
ไปทั้งห้าวัดเลยครับ
ทั้งห้าวัดเลย
ไปทั้งห้าวัดเลย
อ่ะสมมุติว่า วัดนอกได้แชมป์
อ่า
วัดในไม่ได้แชมป์เผลอๆวัดในอาจจะไม่ได้แชมป์จังหวัด
ถูกต้องครับ
ถูกไหมมันแล้วแต่
ถูกต้อง ถูกต้องครับใช่ใช่
ทางจังหวัดกรรมการเขาจะดูว่าไหนที่ความพร้อมของแต่ละคนก่อน
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหนี่เท่ากับที่โชคชัยดีนะได้สองรางวัลเลยเผลอๆได้ที่นี่แล้วไปได้ที่นู่นที่จังหวัดอีก
ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยทั้งทั้งห้าวัด ของเทศบาลตำบลโชคชัยแล้วนะ
อ่ะ
อ่าผ่านการตัดสินของคณะกรรมการเราไปเนี่ย
อืม
ไปที่นู่นก็ไม่เพี้ยนนะครับ ส่วนมากไม่เพี้ยน
ไม่เคย ไม่เคยเพี้ยนเลย
ไม่เคยเพี้ยนนะครับ
โอ้สุดยอด
หนึ่งที่นี่ก็ไปหนึ่งที่นั่นเหมือนกันนะครับ
หนึ่งที่นู่นเหมือนกัน
จะมีอยู่ปีหนึ่งนี่แหละครับที่เพี้ยนอ่า
ครับ อ๋อ
ก็จะมีวัดนอกที่ได้ นะครับเดิมในวัดนอกจากนี้ไปที่สองพอไปถึงนู้นได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ย
อืม แต่แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องของกิจกรรมวัฒนธรรมที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีการรวมตัว
ก็จะมีบ้าง ใช่ครับ
เป็นการที่สร้างกิจกรรมให้กับชุมชนให้ชุมชนเข้มแข็งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับให้ชุมชนเข้มแข็งให้ชุมชนเกิดความรักความสามัคคีนะเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาของพวกเรานะครับเพราะว่า
อ่า อืม
ในในในต้นเทียนของแต่ละต้นเนี่ย คือ ตัวตัวตัวต้นเทียนเอกเนี่ยความสูงไม่น้อยกว่าสามเมตร
ครับ
อ่าแล้วก็ในพื้นที่ของ รถรถเทียนเนี่ยนะครับ
ครับ
พื้นที่จะไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าตารางเมตร นะครับในนั้นก็จะประกอบไปด้วยอ่าเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
พุทธศาสนาบ้างเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีบ้างเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์บ้างนะครับที่อยู่ใน
อ่า ที่อยู่ในต้นเทียนในหนึ่งหนึ่งขบวนเนี่ยได้เห็นเลย
ในต้นเทียน ในอ่าใน ในยี่สิบห้าตาราง
อ่า
เมตรของรถคันหนึ่ง
โหยี่สิบห้าตารางเมตรนี่โอ้โหใหญ่มากเลยนะ
เยอะเหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นขบวนแห่ด้วยนี่โอ้โหยาวเฟื้อยเลย
อ่ะพอพูดถึงเรื่องขบวนแห่แล้วนะครับปลัด ขบวนแห่เนี่ยมันมีในขบวนแห่มีอะไรบ้าง
ในขบวนแห่ด้วยไปก็จะมี ส่วนหนึ่งก็จะมีการการฟ้อน
อ่าพอลำมีลำแน่นอน
การลำ มีฟ้อนมีลำแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ
อ่า อืม
อาทิเช่น ในเรื่องของศาสนาในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ในเรื่องของการลดละเลิกอบายมุขยาเสพติดอะไรต่างๆพวกนี้มันจะอยู่ในขบวน
ก็คือเป็นเหมือนเอากระ อ่าในขบวนเป็นการ์ตูนเป็นอะไรแล้วแต่ชุมชนคุณจะทำมา
อ่า อ่าถูกต้อง ใช่ใช่
อ่า
ก็เป็นที่สนุกสนานกัน
ครับ
ก็จะมีรถแห่นำขบวนมีเครื่องเสียงมีอะไรต่างๆนะครับอ่าก็จะมีการแต่งรูปเงาะบ้างมีอะไรก็มีแต่ส่วนมากโดยทั่วไปทุกขบวนจะมีจะมีเอกลักษณ์ของโคราชก็คือ
อืม อืม
อ่ายาโมของเรา
อ๋อ
นะครับ ก็จะมีอ่า
นะโมท่านท้าวสุรนารี
ใช่ครับ
นะฮะก็จะอยู่ในขบวนด้วยจะต้องมีอยู่แล้วเอาละครับคราวนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะหลับ
ในขบวนด้วย
พูดถึงเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอโชคชัยมันมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างเอ่ย
ของดี อ่าอ่าตามคำขวัญนะครับของอำเภอโชคชัยเรา
ครับ อ่า
นะครับ อ่าด่านกระโทกเรื่องลือไกล
ด่านกระโทกเรื่องเรือไกล
ด่านกระโทกคือ คือตรงเนี้ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นหน้าด่าน
หน้าด่านอ๋อ
หน้าด่านสมัยก่อนเนาะ
ครับ
การเดินทัพเดินอะไรเนี่ยอ่าจะเป็นที่ตั้งด่านเป็นหน้าด่าน
อ๋อเป็นหน้าด่านก่อนเลยอ่า
อะไรเงี้ยครับ
ครับ
หลวงพ่อใหญ่วัดนอกศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ติดอยู่ที่วัดนอก
อ่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้ ครับ
นะครับ
อืม
อ่าแหล่งผลิตดินเผา
แหล่งผลิตดินเผา
บ้านด่านเกวียนที่ด่านเกวียนอ่ะ
อ๋อใช่ด่านเกวียนดังเลยดินเผาอ่า
อ่าแหล่งผลิตดินเผาใช่ อ่าแห่เทียนพรรษางามตะการก็คือนี่แหละ
ที่นี่อ่า
ครับอ่าโบราณสถานปางพระโค ก็อยู่ทางอ่าตำบลกระโทก
ครับ อืม
นะครับหนองสโหนหินทรายงามก็อยู่ทางท่าอ่าง
อ่า
ก่อนก่อนที่จะเข้ามาที่โชคชัยเรา
อ่าอันนี้ผม ครับ
นะ
อืม
หรือนามทองเหลืองบ้านบิง นะครับแต่ก่อนนี้ที่โชคชัยบ้านเราเนี่ยจะมีการหล่อทองเหลืองบ้านบิงอยู่ที่บ้านบิงนะครับหล่อทองเหลืองอะไรต่าง
อืม อ่า ก็คืออยู่ในในโชคชัยเหมือนกันใช่ไหม
ครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ อร่อยยิ่งมีกระโทกโชคชัย
นี่แหละอันเนี้ยเดี๋ยวผมต้องไปกินแล้วล่ะมีกระโทก
อ่า <laughs> ต้องไปกิน
มีกระโทกอะไรนะ
โชคชัย
โชคชัย
อ่า
อันเนี้ยเขาบอกว่าเออเรื่องลือจริงๆผมมาจากส่วนกลางจากกรุงเทพเนี่ยผมก็
เขาเรียก ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าเออโชคชัยมันมีเรื่องของหมี่ล่ำลืออร่อย
ใช่ใช่ครับอร่อย
เดี๋ยวต้องให้ปลัดด้วยหาให้กินแล้วล่ะตอนนี้นะครับอ่ะอันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวของโชคชัย
<laughs> ครับ ท่องเที่ยวของ
ท้ายสุดเลยอยากจะชวนท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวที่โชคชัยยังไงบ้างครับ
ครับครับผมในนามของท่านนายกรัฐพัฒน์พุทธิศาสตร์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลโชคชัยก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวน นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ทางเทศบาลเราเนี่ยได้จัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา
อืม
นะครับหรืองานประติมากรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยในวันที่เก้านะครับกรกฎาคมนะครับก็เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไป
ครับ
นะครับภายในงานก็จะมี ชมขบวน การตกแต่งต้นเทียนนะครับแล้วก็ขบวนเทียนเข้าพรรษา
อืม ครับ
นะครับที่จะเคลื่อนไปที่สนาม หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลโชคชัย
อา
นะครับนอกจากนั้นก็จะมี การ ผัดหมี่โชว์นะ
อาเดี๋ยวได้กิน
ตาม
ได้กินแน่อา
ผัดหมี่โชว์นะครับแจก
ครับ
นะครับแจกโดยโดยทางท่านนายกรัฐมนตรีพุทธิศาสตร์นะครับพร้อมด้วยท่านประธานนะครับที่จะมา
อืม ครับ
ในงานนี้ก็จะผัดหมี่โชว์แจกพี่น้องเรานะครับนอกนั้นก็
อืม
ก็จะมีทางด้านการ เททองเอ้ยไม่ใช่เท เทียน
อืม
นะครับเทเทียนเป็นเป็นรูปที่เราใช้ประดับ
อาก็คือเหมือนเป็นแบบ ตัวอย่างให้ดูให้เห็นว่าวิธีการเทเทยังไง
อ่าเป็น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 ตัวอย่างครับ
อา
แล้วก็ก็จะมีพวกทองเหลือง นะท่านบิงมาโชว์ภายในงาน
อืม เดี๋ยวก็ต้องครับ
นะครับนอกนั้นก็จะมี เรื่องพวกอาหารต่างๆมากมาย นะครับที่อยู่ในงานคือพี่น้องมานี่สบาย
อืม สบาย
นะครับอิ่มตาอิ่มท้องอิ่มใจ
ครับ นั่นแหละขอบคุณ
<laughs> ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ใช่ครับ ก็ขอบคุณท่านปลัดเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ เอ่อ ได้ เอ่อ ชมรายการตรงนี้นะครับ รายการค่ำไหนนอนนั่นนะฮะ จะเสนอสิ่งดีๆนะ มืดที่ไหนพูดง่ายๆเลยชาวบ้านมืดที่ไหนนอนที่นั่นแหละ วันนี้เราผมมามืดที่โชคชัย ก็ต้องมาฝากท้อง เอ่อ ฝากที่นอนกับท่านปลัดกับเทศบาล
โอเค ยินดีเลยครับ
ตำบลโชคชัย
<laughs> ครับผม
ท่านมาที่นี่นะครับ ไม่รู้จะไปไหนจริงๆ โทรมาเลยเทศบาล
ได้ครับมาที่เทศบาลโชคชัยเลยถูกต้อง
เดี๋ยวเทศบาลจะเอ่อดูแลให้นะครับก็จะบอกไม่ใช่ว่าดูแลให้หาที่นอนเลี้ยงอะไรไม่ใช่นะ แต่จะบอกข้อมูลต่างๆได้ว่าท่านจะไปที่ไหนเที่ยวที่ไหนเที่ยวอย่างไรตรงจุดไหนได้บ้าง เดี๋ยวจะมีเจ้าที่คอยบอกว่าเออท่านไปที่นี่นะ ตรงนี้ที่ท่องเที่ยวไหว้พระที่นู่นที่นี่เลยนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณท่านปลัดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้รายการค่ำไหนนอนนั่นนะครับ ก็คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนอย่างไรอีกนะฮะคอยติดตามกันให้ เต็มที่นะฮะท่านไม่ต้องไปไหนเลย ท่านอยู่กับหน้าจอท่านก็จะสามารถเที่ยวทั่วประเทศไทยได้ วันนี้ขอ เวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ